มาครับพี่น้องมากินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บกับขนมหวานถึงวันนี้ ไม่ใช่ชาม60แล้วได้ครับ เป็นชามละ10,000แล้วอะ ก๋วยจั๊บ ตอนนี้เริ่มราคาแพงละ <laughs> อันนี้ก็ พูดก่อนนะครับว่าเอาเงินมา10,000หมด ครับ ที่เขาให้ไปอีก5,000ก็หมด แล้วก็ เสียประวัติ ไปเอาเงินออกมา10,000ครับ ออกมา10,000ก็ไปเล่น ตอนนี้มีอยู่14,000ก็จะไปเล่นครับ เพราะว่า อันนี้ก็มาวัดดวงจริงๆถ้ารอบนี้ผมโดนจะเป็นครั้งที่4แล้วนะครับ แล้วก็ ไปเอาเงินออกมาเพิ่มแบบที่ไม่เคยเอาเงิน มาเล่นต่อหมดแล้วหมดเลยวันนี้เอาครับ ถ้าวันนี้โดนก็หลังสงกรานต์เจอกัน กับคาสิโนฮะ คิดว่าจะประมาณนั้น เพราะว่า เรายังมีรายจ่ายอีกเยอะนะเพราะว่าจะมาเสียแบบนี้ไม่ได้ มันเสีย4ครั้งแล้วมัน3ครั้งมันก็ผิดปกติแล้วมันไม่ควรเสีย นะถ้าวันนี้ไม่ผ่านนะจอดครับ ตอนนี้มากิน ก๋วยจั๊บแพงครับ วันนี้ก็สเปะสปะ ไปเล่นสตาร์ไปเล่นเงินสด ก็ ที่ได้ขึ้นมาก็ฟลุกนั่นแหละครับ เดินเงินแบบมาติงเกล ไม่ได้เดินแบบใช้ขายฝาก เมื่อวานนี้ขายฝาก คณิตศาสตร์มาช่วย การเดินเงินช่วย เอาไม่อยู่ครับโดนนะ พอมาเดินถึงดอกสูงๆโดน ก็สรุปแล้วไพ่มันบางประเภท บางขอนบางลายผมก็เล่นไม่ได้จริงๆครับ ก็ เมื่อคืนนี้แก้ไพ่คู่กับตก3ได้ แต่ไปเล่นอีกลายหนึ่ง แก้นั้นได้ก็มาตกอีกลายหนึ่ง มันก็มีจุดกินเราเหมือนกัน ก็สรุปแล้วถ้าไพ่ยาวอ่ะมันไม่เสียครับ มันเสียไพ่สั้นแล้วติดติดหลุดหลุดประมาณนั้นเราเดาลำบาก ก็ไม่เฉพาะผมเสียคนอื่นก็ด้วยเหมือนกันครับ ที่เล่นเมื่อคืนไม่เห็นมีใครได้ สยองสยองหมดเลย ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปนั่งต่อครับจะเอาคืนมาได้หรือไม่หรือมันจะไปหมดครับ ไปหมดพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านครับ ถ้ากลับคืนมาได้ก็มีการอยู่ต่อประมาณนั้น ก๋วยจั๊บชามละ10,000ครับตอนนี้